อ่าอีตายมาแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยเป็นกระดูกไก่ ช่วยด้วยกระดูกไก่ กระดูกไก่ อีมานี่เอ้ยไม่ใช่อีมานี่
อิมานี่ปัญจสิกขาปะ เฮ้ยเร็ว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  สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Paladins และตัวละครตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Rei ตำแหน่ง support นะฮะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้สกิลและ talent คร่าวๆกันก่อนเลยครับผม โอเค ไปกัน มาเริ่มที่การโจมตีคลิกซ้ายกันก่อนเลยนะครับ ชื่อสกิล สกิลโจมตีแบบ Direct Damage สร้างความเสียหาย 450 ให้กับศัตรู 1 ตัวนะครับผม สำหรับสกิลต่อไปผมขอเอาเป็นสกิล Q นะฮะ Spirit Link เพราะว่าเป็นสกิล combo สำหรับสกิลอื่น สกิลนี้ถ้าร่ายใส่เพื่อนเนี่ย เพื่อนเราก็จะได้รับ heal 50 แล้วก็ได้รับUltimate Charge 0.5% ทุกๆ 1 วินาทีนะครับผม แต่ว่าถ้าร่ายใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะ slow 10%แล้วก็จะสร้างความเสียหาย 50 ทุกๆ 0.75 วินาทีนะครับ โอเคสำหรับสกิลต่อไปนะครับเป็นสกิลคลิกขวา Chain Heal นะครับผม Chain Heal เนี่ยเรอีจะปาลูกบอลออกไปแล้วก็จะโดน เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน โดยแต่ละครั้งที่โดนเนี่ยก็จะ heal 520 นะครับผม ส่วนถ้าพันธมิตรถ้าเพื่อนร่วมทีมคนไหนมี Spirit Link อยู่ด้วยเนี่ย ก็จะได้รับการ heal เพิ่มขึ้น 30%นะครับ ต่อไปนะฮะเป็นสกิล F สกิล Envelop นะฮะ เมื่อเรอิใช้สกิลเนี่ย ก็จะ เคลื่อนที่เร็วขึ้น 40%และกระโดดสูงขึ้น 50%และ damage ที่ได้รับเนี่ย ต่อฮิตก็จะได้รับสูงสุดต่อฮิตได้แค่ 275 นะครับ และก็เพื่อนร่วมทีมเราที่มี Spirit Link ก็จะได้รับผลของสกิลนี้ด้วยเช่นกัน ต่อไปนะครับผมเป็นสกิล Ultimate Vivify เมื่อเรอิใช้สกิลนี้เนี่ยเรอิจะเป็นอมตะเป็นเวลา 2 วินาที หลังจากนั้นก็จะฮิวเลือดตัวเองจนเต็ม เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับ Spirit Link ก็จะได้รับผลของ ulti นี้เช่นกัน สำหรับต่อไปนะครับเป็น Talent นะครับ Talent แรก Talent Extension Talent Extension เนี่ยก็จะเพิ่มระยะของ Chain Heal หลังจากที่ออกไป เพิ่มระยะขึ้น 40%แต่ไม่นับเป้าหมายเดิมนะครับผม อาจจะลองให้ยากหน่อยนะครับ แต่ต้องไปลองเล่นเอง สำหรับ Talent อันต่อไปนะครับ Focus Focus เนี่ยก็จะเปลี่ยน Spirit Link เนี่ยให้ cooldown 6 วินาที และ จะใช้ได้แค่ 2 วินาทีเท่านั้น ก็แต่เอฟเฟกที่ได้รับเนี่ยก็จะได้รับไป 3 เท่านะครับผม ก็คือ heal เนี่ยก็จะ heal เพิ่มขึ้น 3 เท่าจาก 50 เป็น 150 ทำ damage จาก 50 เป็น 150 แล้วก็ slow จาก 10%เป็น 30%นะครับ และสำหรับ Talent อันสุดท้าย Resistance Resistance เนี่ย ถ้าเราใช้ Spirit Link กับศัตรู แล้วเรากด Skill Envelop ศัตรูก็จะ โดนตัด heal 100%นะครับผม ก็คือจะเลือดจะไม่เด้งเลย โอเคครับเรามาอยู่ในหน้าแปลการ์ดแล้วนะครับผม โอเค เราจะเริ่มจากการ์ดในหมวดของสกิล Spirit Link นะครับ การ์ดใบแรก Spring to Action การ์ดใบนี้เนี่ย จะเพิ่ม heal ของ Spirit Link ต่อ 1 วิเนี่ย ขั้น 1 เพิ่ม 20 และขั้นสุดท้ายเพิ่ม 100 นะครับ ส่วนใบที่ 2 จะ heal 20 เป็นเวลา 1 วิทุกครั้งที่ใช้ Spirit Link เมื่ออัพเต็มก็คือ heal 100 ทุกๆ 1 วิก็คืออันนี้ heal ตัวเราเอง ใบที่ 3 Def Magic คนถ้าเราไปลิงก์เป้าหมายใหม่เนี่ย เราจะลด cooldown ทั้งหมดนะครับผม ขั้น 1 อยู่ที่ 0.1 วิขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 0.5 วินะครับผม Midnight Straw เราจะ ลด damage ของศัตรูที่ถ้าเราไปโยงกับศัตรูอาจจะลด damage ศัตรูลง ขั้นแรก 5% และขั้นสุดท้าย 25% โอเค ต่อไปในหมวด Chain Heal นะ Chain Heal Echo Frost จะลด damage ที่ได้รับลง เมื่อสำหรับคนที่โดน Chain Heal เนี่ยเป็นเวลา 2 วิ ขั้นแรก 1% และขั้นสุดท้าย 5% นะฮะ ใบต่อไป Future Generation หลังจากที่เราได้รับ damage ครบ 2,000 เนี่ย Chain Heal เราสามารถกดได้แบบไม่มี cooldown อ่ะ ขั้นแรกคือเราจะรับ damage สะสม 2,000 และขั้นสุดท้ายรับ damage สะสมอยู่ที่ 1,500 นะครับผม ใบต่อไป Repo Player เราจะได้รับ Reload Speed เนี่ย 50%เป็นเวลา 0.5 วิ หลังจากที่ Chain Heal เนี่ยมันเด้ง ไม่ใช่เราจะได้ดิ คนที่จะได้รับ Reload Speed ก็คือคนที่โดน Chain Heal นะฮะ ขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 2.5 วิ ขั้นแรกอยู่ที่ 0.5 วินะครับ โอเค ใบต่อไป Previshing Break จะได้รับ Ultimate Charge ให้กับเพื่อนที่โดน Chain Heal ของเราไปนะครับผม ขั้นแรกอยู่ที่ 0.4 และขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 2%เอาง่ายๆแค่เราโยน Chain Heal ไปเพื่อนก็ได้รับ Ultimate Charge ไปเลย ในฐานไม่นับนะ โอเค ต่อไปในหมวดของ Envelop หรือว่า Skill F นะครับผม ใบแรกนะครับ Arcane Maelstrom เมื่อใช้ Envelop เนี่ย จะลด cooldown ของคนที่เราลิงก์อยู่เนี่ย ขั้นแรกอยู่ที่ 0.1% และขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 0.5 เอ้ย ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ดิ วินาที ใบต่อไป Arcane Malefiction ลด cooldown Envelop ขั้นแรกอยู่ที่ 0.3 วิ และขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 1.5 วินาที โอเค ใบต่อไป Desperate Defense จะ heal เมื่อใช้ Envelop นะฮะขั้นแรกอยู่ที่ขั้นแรกจะ heal 50 และขั้นสุดท้าย heal 250 ไอใบนี้เนี่ยจะใช้ตอนที่เรากดใช้สกิลนะครับผม ใบสุดท้าย Envelop Magic เพิ่มจำนวนที่จะได้รับความเสียหายลดลงก็คือแบบ เราจะเหมือนพอเรากดใช่ป่ะ ถ้าเราไม่ใส่การ์ดนี้เราก็จะ โดน damage 275 แต่ถ้าเราใส่ใบนี้เราจะ damage ที่เราได้รับเนี่ยมันจะลดลงไปอีก ใบแรกอยู่ที่ 7% และใบสุดท้ายอยู่ที่ 35% โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แล้วกันว่าแต่ละขั้นเนี่ยมัน โดน damage เท่าไหร่นะครับผม โอเค ต่อไปหมวดสุดท้ายหมวดของ Armor Weapon ใบแรก Magic in the Blood จะลด cooldown สกิล Chain Heal ครั้งต่อไป 0.1 วิหลังจากที่โจมตีศัตรูด้วย การโจมตีปกติ ซึ่งขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 0.5 วินาที โอเค การ์ดใบต่อไป Mastery Mastery จะเพิ่ม Maximum Health นะครับ ก็คือเพิ่มเลือดสูงสุดของเราใบแรกขั้นแรกอยู่ที่ 50% และขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 250 ใบต่อไป Race and Alexation จะเพิ่ม Maximum Armor ก็คือเพิ่มจำนวนกระสุนของเรา ขั้นแรกเพิ่มขึ้น 2 นัด และขั้นสุดท้ายเพิ่มขึ้น 10 นัดนะครับ และใบสุดท้าย Trend of Subject จะเพิ่ม Movement Speed 8%เป็นเวลา 2 วิหลังจากที่เราได้ฆ่าหรือว่าได้ Assist คือขั้นแรกเพิ่ม 8%และขั้นสุดท้ายเพิ่ม 40%นะครับ โอเค การ์ดทั้งหมดก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกัน
มันบอกว่าเช่านี้มา
อ๋อเช่านี้มา นั่นไม่ใช่อังกฤษแล้วเบอร์เอา
Select a champion.
เอ้ย ทำไมมันไม่ให้เล่นฟรีอ่ะ
Oh yeah, put the hat on. Put the hat on. It's great. I like that hat.
อันไหนอะรันได้ว่ารันฟรีเกียวปวด
ใช่เหรอ เดี๋ยวดูแผ่นโน้ตใหม่
เอ้ยมันไม่ให้เล่นฟรี
รันเกียว
ขอโทษครับ
ดูหลอดแล้ว ดูหลอดแล้ว
ไอ้รันเกียว
ขอโทษครับ
อ้า
ไอ้รันเกียว
เออ
ไอ้รันเกียว
<laughs>
ครับ ทำควยอะไรกันวะ
เดี๋ยว
ไอ้รันโกหกกูไอ้รันมันโกหก
ไอ้รันโกหกไอ้รันตอแหล ไอ้เปาหน้าหม้อ
แม็กเอโร่
<laughs>
นะ
เอโร่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ไอ้รันมีอะไรสารภาพ
คือ
ไอเทเลนฟรีทุกตัวมันอยู่อีกโหมดนึง
หมดแล้ววะ
หมดทุกวอหรือโคนวอ
ไม่ ไม่โหมดควาสุดนะ เป็น Limited Time Mode Pick Any All Champion are แชมเปี้ยนทุกตัวสามารถเลือกได้ และก็สามารถเลือกซ้ำกันได้
โคนวอ ใช่ไหม
คนวอกันได้
<laughs>
คนวอแต่เราเลือกเอง
Magic is the culmination of art and
นะโค้ด
คือ ปกติพวกนี้
science, the very essence of this realm.
มันจะเลือกตัวซ้ำไม่ได้ใช่ไหมอะ
ใช่ใช่ใช่
ออฟเทเวีย ไทล่า
โอ้พี่เปาสตาร์ทิวไหมครับ
แล้วผมเข้าปากว่างเหี่ยว
Battle is beginning in
นะตอนนี้คืออะไรอะไม่รู้จัก
right about now.
เอเร่น
ครับ
คนจริงใช้ยิงธรรมดาเปิดกระโดด
อะไรวะ
ยิงธรรมดามาเป็นบูทมินิมินิบูทพุ่ม
อะไรนะ อืม
2, 1.
มันมีแต่คุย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 
เนี่ยละเล่เล่เล่
เฮ้ย
เล่เล่คนที่ยิงตัวประไม้ประไม้เดียวไม่ค่อยแม่น คนยิงตัวกันนี้แม่น
เฮ้ย ไอตัวนั้นยิงหาว่าบองคิงลุย
เฮ้ยหลังหลังหลังโมจิ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
สกิลคิวใช่ตัว
มันจะรวมกระสุนทุกนัดไว้
ขวาเยอะขวาเอ้ยซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
นี่ก็ยิง โอ้โหอะไรดิ
ขี้ขวาใช่ปืน
ที่คว้า ยิงเมือกไปถึงถ้าเรายิงกระสุนโดนเมือกกันเมือกมันจะระเบิด
โดยมังกรเหรอ
อ่า
อ๋อมันต้องยิงธรรมดาด้วย
เฮ้ยโมจิโมจิ
Here the story begins, as the prime blood has been spilled.
ไอไอมังกรเปรต
ไม่ต้องลอก ลอก
ตาที่เร็วเอาตาที่ไว้เร็ว เฮ้ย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 
เอ้า อะไรตายวะ อ๋อ
อีมานี่
อ๋อ ยิงตัวเองไป2,000 สุดมีดาเมจกับตัวเองด้วยบ่
เฮ้ยเฮ้ยโมจิ
มีอะไร โมจิบน โอ้ยทุกล็อกขาทุกล็อกขา โอ้ยโมจิลังโมจิลัง ไม่นะ
โมจิ
จบแล้ว
ใช่พวกนี้โหดกลางเลย ฉันไม่ซื้อตัวนี้มาเลยนะ
ใช่
ใครใครเลยใครที่เล่นอยู่ ได้เล่นตัวปันนี้เป็นมั้ย
อ๋อไอตัวมัง ไอตัวจิ้งเหลนเนี่ยนะ
จิงเลน
ใช่จริงจริงจริงเหรียญติดแจ็คแจ็คเพชรแจ็คเพชรอะไรวะ ที่อะไรเขาเรียกว่า
กดผิด
แจ็คเพชร
ปิดเป้าครับ
โอ้พี่รันพอดีผมเล่นตุกตัวที่มันยิงยิงไม่ตรง ได้อะพี่รัน
Capture point spawning in 15 seconds.
ไอตัวนั้นผมก็เล่นได้ครับ
โอ้เบบีฉันรักเธอ
แต่ทำไมพี่รันไม่มาตัวไม่ได้เลยเอาพี่รันผมว่าไง
Five, four, three,
แล้วผมลืมใช้สกิลอีกับพี่รัน
two, one.
เดี๋ยวบินปุ๊บเห็นแทงตอนไหนก่อนเลย
ไม่ครับผมจนหน่อยที่ผม บอกตัวนั้นนะพี่รัน ไปเดี๋ยวโอ
ตาย้
เฮ้ยเปามันอยู่สายเม็ดมันอยู่สายเม็ด ออกมาเปา
โอ้พี่รันช่วยด้วย ผมถูกอิมานิโจมตี
โมจิหลังนะกูเห็นแบบ
เห็นแล้ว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 หนีอยู่หนีมาอยู่
ที่มันมีแท้งเนาะ ไอ้ที่มันมีแท้งเหรอ แต่ว่าไม่มีก็เลยใช้ใช้ต้นไม้ไปแล้วก็ดูทึกแต่เพื่อน
เฮ้ยเกียนนั้นพลังแฝงนี่
เปามันมีโมจิอะแต่นั้น
อ่าอีตายมาแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยเป็นกระดูกไก่ ช่วยด้วยกระดูกไก่ กระดูกไก่
สวย
เฮ้ยบนอีมานี่อีมานี่
ตัวล็อกฟ้า
มันนี่
เฮ้ยเดินติดหลอด ตัวเป็นตัวลวงได้แล้ว
แต่ตัวนั้นตัวโล่งอยู่แล้วปะ ขวามันมาขวามันมาขวา อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ถูกล็อกค้าถูกล็อกค้า มันพักตอกแมปได้ไหม
ได้
<laughs> ตอกแล้ว
<laughs>
อีมานี่เอ้ยไม่ใช่อีมานี่
อิมานี่ปัญจสิกขาปะ เฮ้ยเร็ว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  หายยังวะ
สกิลอีนี่ น่าเต็มวะ ไอ้สกิลอีไม่ใช่สกิลคิว
อะไรวะ
แต่บางทีกดไม่ได้ เออมันบางทีกดไม่ติด
กระสุน กระสุนเม็ดไม้เหรอ
ถ้าไม่เต็มนี่กดไม่ได้
ก็ได้